ช็อปมีอะไรกันอ่ะ
เฮ้ยหายแล้วหายแล้ว
สวัสดีครับลุงสวัสดีครับสวัสดีครับลุงสวัสดีครับ
มีอะไรอ่ะ
อ๋อเด็กผมไปฟาร์มเกาะแล้วโดนเด็กแก๊งนี้ถ่ายรูปแบบแนวแบบว่าจะไปเกาะแล้วตำรวจจับเด็ก
แก๊งไหนครับแก๊งแก๊งไหนอีกแก๊งหนึ่งอ่ะ
เราแบบโดนหลังเรือโดนโดนตำรวจเอาไปหมดเลยครับลุง
อ่าเอาบอลลันครับ
กาโคอีเหรอ
ไม่ใช่ครับแก๊งใหม่ครับเขาไปแจ้ง feel ว่าแบบถ่ายแกล้งครับถ่ายเกรียนนะครับถ่ายอารมณ์เกรียนนะ
อ่าบังกี้คิงครับเดี๋ยวส่งรูปเมื่อกี้ให้สี่แปดศูนย์ศูนย์สี่หนึ่งนะครับ
สี่แปดศูนย์อะไร
สี่แปดศูนย์ศูนย์สี่หนึ่งครับ
พี่โนครับมีคนว่างคนหนึ่งไหมครับ ทีซีอ่ะมีคนว่างคนหนึ่งไหมครับพอดีจะมาทำข้อตกลง
ตำแหน่งตำแหน่ง
อ่าข้อตกลงเหรอเลยสักครู่นะครับ
ฝั่งนี้นะ
ทำให้ไหม
เอ่อบูมก็ได้ครับ
เดี๋ยวให้บูมไปครับบูม
ครับผม
จัดการนั่นนะ
ครับเรียกเรียก LK มาหน่อยครับ
LK ครับ LK เชิญครับ
ครับผมครับ
ตรงนี้ครับ
ตรงนู้นครับคนเดียวพอ
ให้บอสมา
แล้วมึงจะเอาใครออกอ่ะ
จบโลแล้วครับ
ไม่ใช่หมายถึงจะเอาใครออก
ถ้าได้เข้ามีมีครับมีรออยู่แล้วครับเจาะไว้ละฝั่งนั้นตูนเขาไม่ว่างหลายคนครับ
อ่าอ๋อที่ที่มันยังไม่ได้ออกเพราะว่าเขาบางทีเขาก็ไม่ได้เข้ามาด้วยใช่ไหม
ใช่ครับเขาไม่ได้เข้ามาแต่ลุงเข้ามามันก็ไม่ได้มันมันก็ไม่ได้เปลี่ยนครับ
ไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนเลยไม่มีที่อะไรเปลี่ยนเลยมึงดูเดมึงคอยดูเดวันจันทร์ก็ไม่อยู่ขอให้ใส่สูทขาวเป็นเพื่อนมึงก็ดีใจละแค่นั้นเอง แล้วพวกมันทำอะไรกันยิงคุยอีกแล้วเหรอ ไปไปเรียก แอ แอล เค มาหน่อยเดี๋ยวครับ ทีซีนั่นน่ะ
อ่าเมื่อกี้ผมตามแล้วครับ มีคนตามให้ละเขาบอกเขาขอคุยกันก่อน
เสียเวลาจ้าจบโลเมียเยี่ยบ๊อบดีกว่าไอ้สัตว์เดี๋ยวเอารถให้นะยูเป็ด
ได้ครับลุง
ขอแบบลำลาก่อน อาจจะไม่ได้ใช้เป็นเดือนเลย
อดได้ได้ครับลุง
ไอ้เหี้ยบอกนักซิ่งห้ามขับรถไอ้สัตว์เหมือนควักหัวใจกูไปอ่ะ
ฝันแล้วฝันแล้วฝันแล้ว
ไม่รู้เหมือนกันแจ็คกี้บอก
อะไรนะครับ
มันอะไรนี่ไงมันบอกนักซิ่งห้ามขับรถไง
อยู่เป็นเหงาแล้วอยู่บ้านคนเดียวเล่น airdrop คนเดียวอะกินข้าวคนเดียวซักผ้าคนเดียว
เหงาจริงพี่แจ็ค
ยืน ยืนอยู่บ้านคนเดียว
เออ
ก่อนได้กลับไม่รู้ว่าสิ้นเดือนนี้ได้กลับหรือยังเอ่ยได้เหงาเป็นเดือน
โอ้โห แล้วลุงห้ามขับรถเลยเหรอครับ
อืม
ห้ามแบบ
โดนเขาโดนตัดขาเขาโดนตัดขาเขาพิการแล้วตอนเนี้ยเขานั่งวีลแชร์แล้วลุงอ่ะ
ถ้ามีข้อเสนอไม่ถ้าข้อข้อเสนอมาเพิ่มกว่านี้นะเดี๋ยวเจอกันไอสัตว์
อีกหน่อย มันอีกหน่อยมาลุงนั่ง car seat แล้วเนี่ยลุงรู้ปะ
อืม
ไอ้เหี้ยเขาเสนอเยอะจัดวันนี้มันเล่นมันโดนไปไงไฟใหญ่อ่ะมันเปิดฮาคีเปิดอะไรหมดเลย
ใช่เหรอ
แล้วมันอุ้มไม่ได้สักเคสอ่ะ
แล้วมึงได้อุ้มมันปะ
ไม่ได้อุ้มครับ
ยังไม่ได้อุ้มเหรอ
ยังครับยังยังมีแผนอยู่ครับมีแผนอยู่เล่นกับพวกเนี้ย
ผมว่าเดี๋ยวผมตามให้ดีกว่านานนะ
ไปฟังไอ้ช็อปก่อนดีกว่าปะ
เอ่อเก็บรถกันหน่อยได้ไหมครับ รถมาเยอะแล้วอะเอารถเก็บเก็บหน่อยได้ไหมครับ
จริงๆก็ไม่ไม่น่าทำกันนะ
ฝั่ง ฝั่งนี้เก็บรถหน่อยได้ไหม
คน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มาหากินด้วยกันนะครับต่างคนต่างฟาร์มน่าจะดีกว่าไม่น่าเกลียด
แต่ว่าน้องผมบอกว่าก็ไม่ได้ถ่ายนะแต่ว่าถ่ายถ่ายแค่แบบตอนที่แบบกำลังจะไป แต่ว่า
สวัสดีครับลุง
แบบพวกเรือลบเลย
สวัสดีครับพี่เปา
ไม่ไม่ครับ ตอนผมคุยกับน้องคุณอ่ะ ผมถามว่าถ่ายทำไมตอนอยู่เกาะครับ น้องคุณอ่ะเป็นคนบอกว่าอ๋อผมไม่รู้ครับขอโทษครับมาครั้งแรกเขาพูดเองกับปากอะครับ แล้วพอผมไปเรียกร้องค่าเสียหายผมบอกว่าเอ้าถ่ายไม่ติดแต่แต่จริงๆติดครับรูปรูปเต็มมันคือติดครับพี่ แล้วหมอเพราะหมอที่หมอที่มามามาตีพวกผมก็บอกว่ามา เพราะว่าเห็นรูปในทวิต
อ่าถ้าเกิดเรื่องของ dg กับ LK ถ้าจะเคลียร์ก็เดี๋ยวพร้อมแล้วบอกนะครับ เดี๋ยวโยกไปคุยใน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 ที่สำนักงาน ที ซี จะได้แยกกันอ่ะเดี๋ยวนี้ต่อเลยครับ
เอองั้นอธิบายหน่อยครับ ที่เราเอาเรื่องนี่คือ เป็นรูปถ่ายจากตรงไหนล่ะครับ
ก็คืออย่างอ่ามันมันมันมีหลายส่วนครับพี่คืออย่างแรกเลย เรื่องที่ว่าเขาถ่ายรูปลงทวิตว่าจะไปเกาะอ่าเรื่องเรื่องที่สองเขาก็แบบมาถามผมนู่นนี่นั่นอยู่บนเกาะอะครับพี่ผมผมบอกว่าผมเป็นประชาชนอะไรแบบนี้
ครับ
อ่าเอ้ยผมบอกว่าผมไม่มีแก๊งไม่ได้บอกว่าเป็นประชาชน ผมบอกว่าผมไม่มีแก๊ง แล้วก็เรื่องที่สองไม่ไม่นานครับตำรวจมามามาจับผม
เฮ้ยบนเกาะมันห้ามมี story ปะ
ค่าเสียหายที่เขาเขาคิดว่าผม
อะไรนะครับ
ไม่มีแก๊งมาครับเขา
มันห้ามมี story ป่ะบนเกาะ
ไม่ยอมจ่ายครับ
บนเกาะไหนครับ
ผมก็
เกาะไอ้นี่ไงเกาะฟาร์มอะ
ไม่เอ่อเกาะลอยฟ้าหรือว่าเกาะอะไร
อะไรมั่ง
กับเกาะรอบเมือง
ว่าผมโดนอะไรมั่ง
น่าจะเกาะรอบเมือง
จริง
ถ้าเกาะรอบเมืองเล่นได้เล่นได้
ตั้งแต่ตั้งแต่ตอนแรกที่เขาถ่ายรูปลงทวิตนะครับ
เอาเหรอ
จากผม
ไอ้เบิร์ดมึงว่างอยู่มึงไปเป็น ที ซี ก็ได้ไปเพื่อน
คนหนึ่งไปนั่งเรือรอครับ
ไม่เอาปวดหัว
ใช่
เอานะน้ามาด้วยเหรอครับเนี่ย
เออเพิ่งมาเมื่อกี้เลย
เอาเดี๋ยว
เสร็จ
แจ็คกี้สวัสดีครับแจ็คกี้
สวัสดีครับพี่
ประมาณนี้ครับพี่
สวัสดีครับ
แต่ว่าตังค์พี่ผมจ่ายไปห้าแสน
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงรอมาฟังนี่เดี๋ยวมึงรอมาฟังนี่
ฟังของใครอ่ะ
เออแป๊บนึงแป๊บนึงรอของกูดะของกูดะรอฟัง
สอง
เพราะว่าเอาถ้าเรื่องเกิดจากในเกาะเนี่ย เล่นไม่ได้ครับ
ของมึงหรือของไอ้แจ็ค
มันมีเรื่องมาต่อข้างนอกอีกอะพี่คือผมไปขอ
ของมึงหรือของ dg
ไม่ได้อยู่
ของมึงเองเลยเหรอ
เออรอรอฟังรอฟัง
เขาไปขอค่าเสียหายเขาไม่ได้อยู่บนเกาะถูกไหมครับ
ใช่ครับไปขอที่กลาดครับ
แต่ก็คือมันเป็นเรื่องจากบนเกาะต่อไปถูกไหมเราไม่ได้เกมบนเกาะไม่ได้โดนถ่ายรูปบนเกาะเราก็ไม่ไปหาเขาหรอกใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
อืมถ้าเป็นเรื่องบนเกาะเนี่ยมันเอามาเป็น story ไม่ได้ครับ เพราะว่าถ้าเราเกมบนเกาะเพราะว่าเขาถ่ายรูปจากบนเกาะใช่ไหม
พี่ครับ แต่แต่เขาถ่ายรูปตอนไปนะครับพี่
ก่อนไป
ถ่ายรูปก่อนเขาไปนะครับพี่
มีเหตุผลว่ะ เอ็ม เค มีเหตุผลว่ะ
ถ่ายรูปก่อนเขาไป
ใช่ครับ
เรื่องอะไรวะ
แล้วแล้ว
มาไม่ทัน
คุณรู้ได้ไงครับว่าตอนที่ไปอ่ะ คือไปเกาะคุณรู้ได้ไงอ่ะ
เฮ้ยทำไมเขาเสียงสั่น
ถ่ายแล้วก็ไปเจอที่เกาะอีกทีไง
ก็ก็
ใช่ปะนะเขาเสียงสั่นปะ
ไม่ไม่ไม่ คือรูปอ่ะมันมันมันติดเรือรบติดเกาะตอนแรกอ่ะรูปรูปเต็มมันอะ
ไหนนะขออีกทีแจ็คฟังไม่ทัน
เสียงเขาสั่นปะเมื่อกี้
คือมุ่งหน้ามาเกาะเลยงั้นผมงั้นผม
อันนี้คือ เอ็ม เค มาประท้วงเหรอ
ให้น้องขึ้นเรือไว้ทำไมทำรู้ว่าแบบเอ้ยไปตกปลาไปนู่นไปนี่งั้นผมผมไม่ไอ้นี่หรอกครับ แต่ก็คือที่เกิดเขาถ่ายอะครับเขาถ่ายก่อน
เอ้ยใครใครมี
มาไม่ได้ถ่ายบนเกาะ
ครับ
คือถ่ายแบบว่าจะไป
สวัสดีครับนะสวัสดีครับลุงสวัสดีครับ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 พี่เป้าสวัสดีครับพี่
เกาะอะครับ
ไอ้บอสสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วคนที่ซวยคือคน
มีแค่นี้เลยใช่ปะรูปอะ
คนที่อยู่ในเกาะนะครับพี่ใช่ใช่ครับ
สเปรย์กับแฟขอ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 หน่อยขอหน่อยดิ
แต่ แต่ว่าผมยังไม่เห็นรูป
เก้าสี่สี่
ไม่มี
ใช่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 ไม่รู้ว่าเรื่องของเกาะต้องระวังเขาเนี่ย
ถ้าลูกอ่าคนที่โพสต์
กูก็ฟัง
ก็คือคนที่ชื่อทวิตว่าเจ็ดเซเว่นใช่ไหมครับ
ไอ้จุกมันไม่ทำให้พวกมึงเก่งขึ้นหรอกนะกูบอกให้
ใช่ไหมเอ่ย
อะไรอะไรนะครับพี่
ตัวขี้เกียจเลยเหี้ยจุกอะ
เป็นทวิตชื่อเจ็ดเซเว่นใช่ไหมครับ คนที่โพสต์
เจ็ดเซเว่น
ใช่ครับพี่
รูปรูปตอนที่เขานั่งอยู่บนเรือใช่ไหม
ใช่ใช่ครับพี่
ผมไม่เห็นเรือรบอ่ะ
ใช่ครับผมก็ไม่เห็นนะ
นะครับเดี๋ยวผมซูมให้ครับคือมันเป็นเป็นคือตอนนั้นอ่ะผมจะเลื่อนลงไปมันก็ไม่ทันแล้วอะครับผมต้องใช้เพจ
ครับ
อ่าใช่ใช่ครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูเห็นไหมครับพี่
เออส่งไปที่เบอร์ แล้วนี่บอกเบอร์หน่อย
สี่แปดศูนย์ศูนย์สี่หนึ่งครับ
ส่งไปที่เบอร์นั้นครับ
โอเค
กูไม่เอาแล้วนะ
ครับ ที ซีครับตามไปหน่อยครับตามไปหน่อย ตามลักกี้หน่อยครับ
ไหนพี่
นานไปแล้วครับ เอ้ยมีน้องชายดีใจเว้ยน้องชายปล่อยรถศัตรูเช่าเว้ย ดีใจจัง
อ่าเจ้าที่ทีซีช่วยดูแลหน่อยครับที่ไม่ได้ทำอะไรอ่าเข้าไปเข้าไปข้างในเลยพาไป
ปล่อยสองคันด้วยเว้ยปกติด้วยเว้ย
ที่หน้าหน้าเปียโนเลยครับ เข้าเข้าไปแล้วอย่าเพิ่งกดอะไรนะครับ
ดีใจว่ะ
รอให้โหลดเสร็จแล้วค่อยเดิน
ใจเลยว่ะ
พี่โนผมสามารถ
เข้าไปทำทำยังไงนะพี่พี่โนครับ
อ่าได้ได้
อย่าเพิ่งรีบเดินครับรอให้ map
อย่าเพิ่งกดนะอย่าเพิ่งกดนะอย่าเพิ่งกดเลย
ครับพี่โน
รอรอให้ map map โหลดก่อนนะครับ
กูตก map อ่าพี่โนครับผมขอเป็นคนที่เกี่ยวข้องได้ไหมครับ
ได้ได้ครับได้ครับ
ขอการหน่อยครับ
เฉพาะ dg กับ LK นะครับผู้ที่เกี่ยวข้อง
พี่โนไป
สวัสดีครับ
ไปบอก ที ซี ดิ บอกผู้ที่เกี่ยวข้อง ที ซี ครับขอผู้ที่เกี่ยวข้องเท่านั้นครับ
เอง
ที ซี
ครับผม
ขอคนที่เกี่ยวครับขอแค่สองแก๊งที่เกี่ยว
เชิญออกด้วยครับ
อิงมานี่อิงเลขอะไรมาเอาข้าว
เอาห่วงพวกกูอยู่ข้างมึง จี จีกูจะไม่ทิ้งมึงเว้ย
เกิดอะไรวะแจ็คอันนี้คืออะไร
เหตุเกิดจากเจ้าตัว
มึงรอฟังมึงรอฟังมึงรอฟัง
มาหน่อยเธอมาหน่อยไกลเกินเธอมาหน่อย
จะไปหรือเปล่าลุง
ให้นาเข้ามาได้นะ
บอกว่าขัด
อะไรวะเนี่ย
ธรรมดาต่อแบบต่อเนื่อง
อันนี้ข้อเสนอเปลี่ยนปะ
อ่ะว่ามาเลยครับ
เดี๋ยวผมค่อยจดไว้ให้
ไอ้แจ็คบอกดิ
ครับก็ข้อเสนอก็ขอให้ ที ซี ยึดปืนลุงก่อนครับ
ลุง อันนี้ตกลงกับลุงหรือยังครับ
อันนี้ข้อเสนอใหม่ครับ
แล้วลุงเขาโอเคไหมครับ
มีอะไรบ้างอ่ะมีอะไรบ้างพูดมาพูดมาพูดมา มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
อ่ะข้อเสนอของ แอล เค พูดให้หมดเลยครับว่าต้องการอะไรบ้างครับ
เราฟังเราฟัง
จด
แล้วก็อันนี้เป็นข้อเสนอใหม่นะครับผมก็จะมี
อ่ะ
ยึดปืนลุงครับ แล้วก็
ครับ
ลดบัตรประกันห้าสิบไป แล้วก็ปลด limit เลยครับ
มึง มึงมึงควรรู้ว่าจะพูดอะไรแจ็ค
ได้ครับ อะไรนะครับ บัตรประกันห้าสิบใบแล้วก็อะไรนะ
แล้วก็ปลด limit เลยครับ ยึดปืน
ยึดปืนคุณลุง
ใช่ครับ
แล้วก็
แล้วมีอะไรครับ
แล้วก็ลดประกันบัตรประกันห้าสิบใบ แล้วก็ปลด limit เลยครับ
แล้วก็อะไรครับ
เสียสิ่งสิ่งสงคราม
แล้วห้ามลุงขับรถครับ
ห้ามลุงขับรถ
ใช่ครับ
อ่ะมีอะไรครับ พูดมาให้หมดเลยครับ
ห้ามสั่งแผนนะครับ
พี่ใจเย็น
ห้ามสั่งแผน
ใช่ครับ
มีอะไรครับ
ใจเย็นพี่
แป๊บนึงครับ
ห้ามพูดด้วยไหม
มีอะไรมึงพูดได้เลยนะตรงเนี้ยเลยเลย
ถ้าห้ามขนาดนี้มาทำไมวะ
พูดพูดพูดได้เลยนะครับ จะได้จะได้
แล้วก็เรื่องสีสูทครับ
ครับ
ฝั่งตรงข้ามต้องห้ามใส่สีเดียวกันครับ
ครับ
อะไรวะเนี่ย
มีอะไรครับ
เขาอะ
มีอะไรครับ
ฝากไว้ฝากไว้เงียบๆฝากไว้เฉย
โอ้โห
ข้อเสนอ
ผมว่ามัน
เดินไหมลุงปั่นจักรยานไหม
จดจดเลยนะ
วิ่งไป
วิ่ง
ครับ
มาเหมือนไม่มาเอาจริง
เหมือนมาแต่ชื่ออะไรอย่างเงี้ย
ประตูแรงเอสอะ
แล้วก็รถประมูลสองคันครับที่ลุงบอกจะให้ครับ
อ่ารถประมูลสองคันครับ
มีอะไรครับ
แล้วก็อีกอันหนึงก็จะเป็น เอ่อถ้าสมมติว่าหลังจากที่ตีชิงสูตรกันเสร็จเรียบร้อย หรือว่ามีอะไรหลังจากนี้ ถ้าในการที่ผมแพ้ ถ้ามีการชิงสูตรใหม่ เจ เค ห้ามมีส่วนเกี่ยวข้องเลยเด็ดขาดครับ
ครับ มีอะไรครับ
จดไว้ด้วยจดไว้ด้วย
สักครู่นะครับ
จดทันไหม
ทันอยู่พี่
โอเคอะไรอีกครับ
แล้วก็หลังจากนี้ถ้าสมมติว่าทำข้อตกลงสัญญาอะไรทั้งหมดนี้แล้ว ถ้าฝั่ง dg ทำผิดกฎ ก็ถือว่าแพ้ครับ
มีอะไรไหมครับ
อ่ะจดไปจดไปเจ้าหน้าที่ มีอะไรอีกไหมครับ พูดให้ให้หมดเลยนะครับ จะได้ ผมจะได้ทำสัญญาเลย
แล้วก็เรื่อง support ของแก๊งของลุงครับ ห้ามยุ่งเกี่ยวกับ story นี้เด็ดขาดครับ
ผมว่าลุงมาเหมือนลุง
เพราะว่าลุงบอกว่า
กูไม่มีอะไรเลย
มือเป็นตีนอย่างเดียว
กูไม่มีอะไรเลย
ช่วยเหลือ
เหมือนลุงเหมือนลุงมาเดินเล่นเฉยๆอ่ะ
ขี่จักรยาน
มีอะไรไหมครับ
อ่าจดไว้
เข้ามาเหมือนคนพิการอ่ะลุง
สักครู่ครับ
อีกอีกสักแป๊บนึงห้ามห้ามลุงลงมาเล่น story โอเค
มาคติไม่ใช่ละ เปลี่ยนวิวหนำก๊อฟมาอยู่วิวเขา
ตื่นมาแล้วเจอเขา
เปลี่ยนบรรยากาศเนี่ย
สดชื่น
งั้นก็ขอแค่นี้ครับ หมดแล้วครับ
โอเคงั้น
ขอหมดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ขอแค่นี้
ปลด limit
ลองทวนก็ได้ว่ามีอะไรบ้าง
ไอ้เหี้ย
อ่า
เอาจริงดิ
เอาจริงอ่ะ
อ่าเงียบเงียบก่อนนะครับเงียบก่อนนะครับ
ครับครับ
ข้อแรกนะครับ ยึดปืนลุงแม็กครับ ข้อที่สองลดบัตรประกันจากร้อยใบเหลือห้าสิบใบ
ไม่ใช่ยึดเอาเอาฝากฝากปืนไว้กับเรา
ข้อสาม
ใช่ครับฝากไว้ครับฝากไว้
อ่าครับครับครับ
ข้อสามปลด limit เลย ข้อสี่ห้ามลุงแม็กขับรถ ข้อห้าห้ามลุงแม็กสั่งแผน ข้อหกฝั่ง dg ต้องเปลี่ยนสูทไม่ใช่สีขาว ข้อเจ็ดยื่นรถประมูลให้ฝั่ง LK สองคัน ข้อแปดกรณีชิงสูตรใหม่ระหว่าง dg LK ห้ามมีสมาชิก JK เป็นมีส่วนเกี่ยวข้อง ข้อเก้าหากทำผิดกฎฝั่ง dg จะถือว่าแพ้ ข้อสิบห้าม support ของของส่วนตัวของลุงให้กับแก๊ง dg ถูกต้องไหมครับ
แล้วก็จด
เชี่ยมึงไม่ตัดแขนตัดขาเลยอ่ะ
เออ
เงียบครับ ผมบอกให้เงียบ ฟัง
แล้วก็
ครบครบถ้วนไหมครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ หลังจากนี้ห้ามจูนรถครับ
ห้ามจูนรถ
ไปเถอะเสียเวลาไอ้เหี้ยไป
ครับ
เอ่อฟังนะครับทีซีผมไม่เอาครับ แล้วเดี๋ยวมึงเจอกูแน่ๆยาวๆ กูบอกเลย ข้อเสนอคุยอะไรปัญญาอ่อนไอสัตว์
ไอ้ลาจัด ไอ้เชี่ยยาวไอ้เหี้ย
โดน
กลัวแพ้จัด
กลัวแพ้จัดไอ้เหี้ยกลัวแพ้จัดอะ
จัดไอ้เหี้ย
เหี้ยแค่นี้แค่ลงมาคนเดียวกลัวจัดเลย
ไอ้สัตว์ป่าบอกแค่นี้แต่สิบข้อไอ้เหี้ยแค่นี้ตรงไหน
แค่ลุงยังมา
ประตูให้หน่อยครับ
ให้ลุงให้ลุงกูเป็นด้วนเลยสัตว์พูดมาแต่อย่างไอ้เหี้ย
ห้ามจูนรถด้วยเฮียปัญญาอ่อนจัดเลย
ที่มา
กลัวของหมดยังไงวะสอง
พี่บูมครับ
กลัวของหมดเนี่ยพี่เขากลัวของหมดเนี่ย
ข้อสุดท้ายแหย่งเลยอ่ะ
ได้เลยครับน้องชาย
เขากลัวพี่อ้าวงอมดิเฮียรออะไรอ่ะ
ไปบ้านเลย
ตายนายตาย
เอ้ยเจอบ้าน เอ้ยเราเจอบ้านเราเจอบ้านเราเจอบ้าน